สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Nickyชอบหาเรื่องนะคะ วันนี้ เราจะพามาที่ร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านอยู่ที่แถว Tampa นะคะ ชื่อร้านว่า Oxford Exchange คือจริงๆเขามีแบบว่าร้านกาแฟ ร้านขายของมันแบบมันอยู่ใกล้กับมหาลัยอะนะ ซึ่งเขาก็จะมีบรรยากาศดีๆ อยากให้เพื่อนๆได้ชมกัน วันนี้ตามมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่เรามี reservation ตอน4โมงเย็นอีก 2 นาที มาค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเขากำลังจะพาเราไปนั่ง แล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศสิคะร้านนี้จะอยู่ตรงแบบติดมหาลัยเลย ตรงข้ามกับมหาลัยชื่อUniversity of Tampa ก็รอดูจริงๆแล้วร้านอ่ะโคตรชิลชิลจริงๆ ชิลมากดูบรรยากาศนะคะ นี่เป็นเมนูของร้านค่ะ มี breakfast, small plates, salads, sandwiches and more แล้วก็ side พวก French fry พวกเพิ่มผักอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งเป็นเมนูของเครื่องดื่มค่ะ ที่มีทั้งแชมเปญ World Sparkling Rose Wine Bubble ต่างๆ แล้วก็จะมีขายทั้งไซส์ที่เป็นขวดเป็นแก้วเยอะแยะค่ะ และอีกหน้าหนึ่งเป็นเกี่ยวกับไวน์โดยเฉพาะค่ะ มี white wine พวก Chardonnay red wine พวก Pinot Noir Cabernet และ Specialty Cocktail ของร้านค่ะ ว่ามีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดจริงๆ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆอาหารที่เนี่ยก็จะเป็นแบบง่ายๆ พวกมีแบบเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ย นิกสั่ง tomato flatbread อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ drink ซึ่งเป็นค็อกเทลสั่ง Moscow Mule cocktail ค่ะ ก็รอดูว่าถ้าเกิดอาหารมาหน้าตาจะเป็นยังไง ร้านเนี้ยปกติbusy มาก ถ้าใครจะมาแนะนำว่าให้จองล่วงหน้าพวกแบบออนไลน์อะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อกี้มีคนที่มาตามหลังนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็จะมาหาที่นั่งเลย แต่ปรากฏว่าเต็มเขาบอกว่ารออีกชั่วโมงหนึ่ง แต่เราโชคดีที่จองมาก่อนค่ะ ก็มาถึงก่อนเวลา บรรยากาศร้านนี้แบบชิลสุดๆนะ จริงๆแล้วมีแบบให้นั่งข้างนอกด้วยโซนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งตามมาค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ก็คือหน้าตาอาหารที่เราสั่ง นิกสั่ง tomato flatbread ก็คือดูดิ ก็จะมีแบบอาหารเป็นแบบขนมปังแผ่นแบน แล้วก็จะมีพวกเหมือนแฮมอยู่ในนี้ ส่วนอีกตัวนี้เป็น drink ค่ะ คือสั่งspecial drink ของเขาอะนะ เป็นค็อกเทลชื่อว่า Moscow Mule แล้วก็จะมีเครื่องเคียงมาด้วย sweet potato fry แล้วก็ sweet potato กับเบอร์เกอร์ค่ะ อาหารน่ากินใช่ป่ะล่ะ ลุยค่ะ กินเลย ดูนี่flatbread ค่ะ กัดไปแล้วคำหนึ่งเขาใส่ซอสแบบเหมือนซอส รสชาติพวกใบโหระพา อืม อร่อย ไม่เลี่ยนนะ ปกติมันต้องเลี่ยน แต่นี่คือดี เหมือนพิซซ่า พิซซ่าแผ่นบาง อืม เค็มอ่ะ ปกติเคยกินพวกแซลมอนอะไรไม่รู้อะแต่วันนี้ไม่ได้สั่ง ค่ะ วันนี้นะคะจากทั้งหมดที่กินไปก็คือมีdrink แล้วก็มีflatbread มีเบอร์เกอร์ไก่ แล้วก็มี sweet potato fry รวมๆแล้ว 55 เหรียญนะคะ 55.33 ค่ะ ไม่แน่ใจมองเห็นปะ แต่ว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,500 1,600เนาะ สำหรับมื้อนี้แต่ว่าบรรยากาศดีค่ะ ก็อาหารก็โอเคนะคะ ซึ่งที่นิกสั่งมาคือนิกชอบมากไอ้ flatbread อร่อยดี sweet potato fry ร้านนี้คือ the best นิกชอบมาก ก็แนะนำค่ะสำหรับใครที่ชอบมาทานตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอก เพราะเขามีร้านกาแฟอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มีแบบว่าร้านหนังสืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาไปดูกันบรรยากาศกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ร้านนี้ขายแบบว่าของชำร่วยเล็กๆน้อยๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กค่ะดูค่ะ เป็นตกแต่งบ้านอะไรเงี้ย ก็มี หมวกหนังสือ ดูหมวกน่ารักปะหมวก อยากลองแต่ว่าไม่กล้า เขาใส่กระดาษมาข้างใน เทียนปะ เทียนปะ ใช่เป็นเทียนนะคะเป็นเทียน น่ารักเชียว มีขายกำไลด้วยนะเล็กๆก็มีอ่ะ ดูดิ น่ารักเชียว น่ารักมากเลยอ่ะ คะ เดี๋ยวเราจะพาไปตรงร้านกาแฟของเขาค่ะ ตาม เขามีบาร์เล็กๆขายแบบพวก drink แล้วก็มีกาแฟ Gonna get some coffee.
ที่สั่ง hot chocolate ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอามาให้ แล้วก็เราจะหาที่ดีๆนั่งสักมุมหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เต็ม ให้หาโซฟา โซฟามุมนั้นค่ะ อันนี้เรามานั่งแล้วนะคะ ถ้าโซนข้างหลังที่เรามองเห็นอะที่จะเป็นแบบมันมีน้ำพุอะนั่นเป็นโซนข้างนอกของร้านอาหารที่เรากินเมื่อกี้คือถ้าเป็นโซนข้างนอกต้องนั่งตรงนั้น แต่ตรงนี้เรามานั่งตรงแบบรอเอากาแฟ ก็จะมีแบบพวกบาร์กาแฟอะไรเงี้ย เออ ให้แบบว่าให้เราสั่งอะไรเงี้ย ตอนนี้สั่งแล้วแค่รอกาแฟค่ะ สั่ง hot chocolate ไป รอตีดหนึ่ง แล้วค่ะ hot chocolate ของเรา ร้านนี้เคยมากิน hot chocolate ของเขาครั้งหนึ่งเมื่อก่อนก็อร่อยดีนะคะ แต่ขอชิมก่อน บางทีก็อาจจะร้อนไป เข้มข้นมากค่ะ รสชาติดีจริงๆค่ะ โอเคนะคะทุกคน อันนี้ก็จบลงไปแล้วค่ะ กับ vlog สั้นมาก ๆ ที่พามาดูที่ Oxford Exchange ที่ Tampa บรรยากาศดีค่ะ ร้านอาหารนี้แนะนำถ้าใครๆที่อยู่แถวๆนี้ก็มากันได้ ซึ่งแต่ว่าแนะนำให้จองคิวเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าร้าน busy มากยิ่งวันแบบ weekend แล้วยิ่งแบบว่า full house ยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ Nickyชอบหาเรื่องด้วยนะคะ แล้วดูกันว่า vlog หน้านิกกี้จะพาไปที่ไหน เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ ร้านนี้นะคะ Oxford Exchange ค่ะ อย่างที่บอกคือเขาอยู่ตรงแถว University of Tampa ค่ะ ตามมาดูนะคะบรรยากาศว่าแบบว่ายูเนี้ยจะน่าอยู่มีตึกสวยๆอะไรหรือเปล่าตามมาค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆ เหมือนจะมีฝนแต่ไม่มีก็เลยไม่มีแดดด้วย เราก็เลยจะพาไปทัวร์ค่ะ ว่าพื้นที่ข้างๆร้าน Oxford Exchange มีอะไรบ้างค่ะ เราต้องไปข้ามถนนตรงไฟแดงนะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ University of Tampa ค่ะ ซึ่งอยู่ตรงกับข้ามร้านที่เราพามาคือ Oxford Exchange ค่ะ ตรงนั้นที่เราเห็นคือ OE คือ Oxford Exchange ร้านอาหารที่เราพาไป ตอนนี้จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะตึกที่เห็นข้างหลังนี้นะคะเป็น museum ค่ะที่อยู่ตรงข้ามกับOxford Exchange นะคะ ซึ่งชื่อ museum ชื่อว่า Henry B. Plant ซึ่งถ้ามองเห็นแล้วตึกอะสวยมากค่ะ แล้วก็มีแบบบรรยากาศแบบมีต้นไม้ต้นโอ๊กแล้วที่มีต้นหนวดฤาษีลงเป็นธรรมชาติ